เขาป้องกันได้ด้วยเหรอ
ใช่แล้วสำหรับพวกอัจฉริยะอย่างเจ้า แต่คนอย่างข้าไม่คู่ควรกับการพูดถึงสินะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะยอมให้ศักดิ์ศรีของเราถูกเหยียบย่ำได้
เจ้าจะทำอะไรข้า
คิดว่าอะไรล่ะ อย่าหลงตัวเองนัก ข้าไม่สนใจเจ้าหรอก ไปให้พ้นได้แล้ว
ข้าจะต้องชนะเจ้าให้ได้
ที่ฝึกแบบนี้ยอดเยี่ยมจริงๆ ผู้หญิงคนนั้นเลือกสถานที่ได้ดีจริงๆ 20 วันต่อมา ข้าทะลวงพลังสำเร็จแล้ว ตราบใดที่ไม่เจอระดับชั้นวิญญาณ ข้าก็สามารถทำอะไรได้ตามใจ เจ้าฝึกไปนานแค่ไหน
20 วันเอง
ไม่คิดเลยว่าจะใช้เวลานานขนาดนี้
แล้วระดับของเจ้าอยู่ไหน
ข้าเพิ่งขึ้นถึงระดับพลังปราณขั้น9แล้ว
เขาเอาชนะข้าได้แม้ตอนอยู่แค่ขั้น 8 งั้นเหรอ ทั้งที่ข้าคิดว่าตัวเองเก่งกว่าใครแท้ๆ แต่ตอนนี้แม้แต่พวกที่อ่อนกว่าก็ยังกล้าท้าทายข้า
ถึงเวลาต้องกลับไปเมืองยางโจวเพื่อเข้าร่วมงานประจำปีแล้วล่ะ
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ